สวัสดีค่ะวันนี้สวดมนต์กิจกรรมความเพียรครั้งที่50ประจำวันที่21กุมภาพันธ์2,568นะคะบัดนี้วันที่21กุมภาพันธ์2,568เป็นวันที่51ที่ข้าพเจ้าวิชารณ์คารพูลทรถวายเสียงสวดสาธยายพระประสูติพระประิศ เลมุนต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรมมบูชาสังฆบูชาและอาจารียาบูชาแด่กครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้พีสมาธิจุดจอดเนี่ยขละพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเถิดบทสวดบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาัก,กาวาเวสุอักลาคันฉันตุเทวดาสันธมังมุนิราชัสสุนันตุสังฆโมคะทางสังเคกามีจลูปีคิริสิขาละตะเก จันตาลิเควิมานีทีเปรัตเทจากามีตาลุวะนัคขหานีเคหะวัตถุไมหิเคเตปุมาจะยันตุเทวะเชล่าละวิสเมยะขะสันทะนาคาทิชันคาสันติเกยังมุนิวะละจันังสาธาวูมีสุนันตุธรรมะสวนาการุอยยมพทันตาธรรมะสวนาการุอยัมพะทันตาธรรมะสวนาการุอยัมพทันตา บทสวดบทที่สองบทบูชาพราาะรัตนาตราัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชายามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชายามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชายามะบทสวดบทที่สามบทกราบพระรัตนาตาย อรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระขวตาธรรมูธรรมังนามัสามิสุปฏิปันโนพระควตูสาวะขะสังโูสังขังนามามิบทสวดบทที่สี่บทสวดนามาการสิทธิคาถานโมตัสสะพระควโตูอรหโตสัมมาสัมพุทธสสะนโมตัสสะพระควโตูอรหโตสัมมาสัมพุทธสสะนโมตัสสะพระควโตูอรหโตสัมมาสัมพุทธสับทสวดบทที่ห้าบทสวดไตรสารนะกลมนะปาฐะ พุทธังสราง you, สงงสรนังฆะฉามิสังคังสารนังขาฉามิสังคังธรรมังสารนังฆะฉามิสังคังสารนังขาฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังขาฉามิทุติยมปีธรรมังสารนังขาฉามิทุติยมปีสังคังสารนังฆาฉามิตติยมปีพุทธังสารนังฆะฉามิตติยมปีธรรมังสารนังขาฉามิตติยมปีสังคังสารนังฆาฉามิ บทสวดบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทีมีสารนังอัยังผู้ตูมีสารนังวังอีตินะสัจจะวชนะโสที่มีหูสูตรสรพทานาทีมีสารนังอันยังธรรมูมีสารนังวังอเตนะสัจจะเชนะโสที่มีหูสูตรสรพทานาทีมีสารนังอันยังสังคฆมีสารนังวังอีตินะสัจจะวชนะโสที่มีหูสูตรสัพทา บทสวดที่7พุทธานุสติอิติปิโสพระควาอรหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนอนุตโลภุลิสัธรรมสาระทิสัทธาเทวมนุษา์นังพุทโธพระควาติบทสวดที่8ธรรมานุสติสวัสดโตพระควาตาธโมสัมทิตโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอุปนัยิโกปัจจังเวทิตาโพวิญโยหิติ บทสวดที่9สังขานุสติสุปฏิปันโนพระขวัติโตสาวะขสังโฆชุปฏิปันโนพระขวัติโตสาวะขสังโฆยายะปฏิปันโนพระขวัติโตสาวะขสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระขวัติโตสาวะขสังโฆยะติทางจาตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสังบุคลาอสาพระขวัติโตสาวะขสังโฆอังหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชันนกและนิโยอ,อนุตตะลังบุญญาเขตตังโลกาสาติ บทที่10บรัตนาสูตรยานิทาภูตานิสมาคตานิปุมมานิวายานิวันตลิเคสำเพิวภูตาสสม,มานาพระวันตุ อทูปิสักกัจจสุนันตุภาสิตังตันมาหิภูตานิสามีถาสัมเพเมตังกโลถามนุสิยาประชาที่วาจารตตจารลันติเยระลิงตันมาหินีละขาตถาอัปปามตายังกินจีวิตตังอิทวางหูลังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสังอัติตถาคตีนะอิธรรมผีพุทเทรัตนังปณิตังเอตนะสตีนะสุทีหงตุขยังวิละคังอมตังปณิตังยะยะทักขะ าสัมยาโมนีสมาหิตูนาตีนาธรรมีนาสมัธิกิตจิยีทำผิดธรรมีรัตนังปณิตังเอเตนะสตจนสวัชทิหุนตุยมพุทธาสีตูปริวัฒนายีสุจิงสมาธิมานันตลิกัตยะมาหุสมาชินาเตนสม,มูนวิชิติธีทำปิธรรมีรัตนังปณิตังเอเตนะสตีนะสวัทิหุนตุเยบุคลาอัตตาสตังปสัสสะถาจาตาลิเอตานิยุคานิหุนติ เตักิีนียาสุขตัศะสาวากาอิเ,อเตสุทินานิมหัพลาณิอทิทมปิสังเครตะนังปณีตังอิเ,อเตนะสัตตนะสวัทิหูตุเยสุปายุตามน,าาานาัสสาถเีนะนิกามิโนโคตามสาสนามหีเตป,ต,ปติปตา,ามตังมิไกหะ สังทามุธานิพุ้ติงผู้ชามานาอีทำผีสังเคลตนังปณิตังเอตีนัสัตเจนะสวัธิุหตุยะทันยะทินท่ขีรูปัทวิงสิโตสิยาจตุมพิวเตพิอัศมปะกัมปิโยตะทุปมังสัมปุริสังวธามิโยอริยสัจจานิอเวจะปสัตติอีทำผีสังเคลตนังปณิตังเอตีนัสัตเจนะสวัธิุหตุเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีละปัญเานัสุทีสิตานิ กิจาปิเตหูติภูสปปามาตาเนตภพระวังอัฏฐามาทิยันติอิธมปีสังเคและตนางปณิตังอเตนะสตนะสวทีหูนตูสหาวาสธสานะสัมปทายะตายัสุธรรมาเชหิตาพระวันติสังกายญทิติวิชิกิจชิตัดจะสีสัพพตังวาปิยะทันติกิติจะตูหาไปยหิจะวิปปามุตโตจะ จาพิฐานานิภัพโตกาตุงอิธัมปิสังเครตนางปณิตังเอตีนะสัจเจนะสวัตทิหุนตุกิจจาปีโสกมังกาโลตีปะปะกังกายเยนะวาจายุทาจีแตสาวาอภพโพโสตสะปชิทะตายะอภพพตาชิตทะปะทัศวุตตาอิธัมปีสังเครตนางปณิตังเอตีนะสัจเจนะสวัสทิหุนตุกวานาปะปุเมยัถาปุสิตาเคขิมหานามาสีปัม ปะทะมัสมิงคิมเฮตาทูปะมังธรรมะวังอธิสยินิพพานะคามิงปะละมังหิตายะอิมทมผีผู้เตลตระนางปณิตังเอเตนะสาตัตตนะสวัสดหุนตุวะรูวะระยูวะระโูวะหาวะลาฮาโลอนุตโล,ะละธรรมะวังอธิสัยทำผีผู้เตลตระนางปณิตังเอเตนะสาตัตตนะสวัสดหุนตุขีนางบุระนางนาวังนัถิสัมภว,วังวิรัตตจิตตายะติเกพระวัดมิงเต กีนาพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันธิทีลายะถารมปฏิโปอิัมผีสังเครัตนางปณิตังอิตีนะสตีนะสุวัธิหุนตุกยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวันตลิขีตถาขตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนัมมะสามาสุวัธิหุ่นตุกยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวันตลิขีตถาขตังเทวมนุสปูชิตังธรรมังนมมะสามาสุวัธิหุ่นตุกยานิทาภูตานิสมาคตานิ ภูมานิวายานิวันตาลิเคตถาคตังเทวมนุษย์สปูชิตังสังคังนมัสสามารถสุทีหุนตุบทที่สิบเอ็ดอาถานาปริยผลิตบทย่อสัมภาโลควินิธมุตโตสัมภาสันตาปวะชิโตสัมภาเวลามติกันโตนิพูโตจัตตุวังภะวะสัพิติโยวิวัชันตุสัมภาโลโคยนัสจตุมาเตภาวะวันตาลายูสุขีทีกายุโกภาวะอภิวาทนาสีนิสะนิจังมุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวิรัตันติอายุวันนสุขังพลัง บทที่สิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวังเมสุตังเอกังสัมมยังพระควาขยายังวิหารติขยาสีเสสังทิงพิคูสังหาสีนะตักราคูพระควาพิคูอามันเตสีสัมพังพิกเวอาทิตังกิจจาพิกะวสัมพังอาทิตังจากคูพิกเวอาทิตังรูปลายทิตาจากคูวิญญาณังอาทิตังจากคูสัมปัตสูริโตยัมปิตังจากคูสัมปัสสัปัชยะ อุปชติเวทายตังสุขังวาทุกังวาทุกามะสุขังวาตัมปีติทังเกนะอธิทังอธิทังลาคะกินาโทศักยินามูหัินาอธิทังชาติยาชาลามาระเนนะสุเกหิปลิเทเวหิทุเกหิทุมนาสหิอุปยาสหิอธิทันติวัามิสุตังอธิทังสันตาอทิตาสุตวิญญาณังอธิทังโสตสัมปะโสตอธิโต ยัมปีตังโสตัสัมปัชะยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกังวาทุกขมะสุขังวาตัมเปีติตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักคินามัวคินาอธิตังทาติยาเจลามะระเนนะโสเกหีปริเทเวหีภูเกหีทุมนาเสหิปยาเสหิอธิตังถิวัตามิคานังอธิตังคันธาอธิตาคานาวิญญาณังอธิตังคานาสัมปัสโสติโตยัมปีตังคานาสัมปัจสัปัชยาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกังวาทุกขมะสุขังวาตัมเปีติตังเกนะอธิตัง ทิตฏังราคคคินาโทสักขินาโมหิคินาทิฏังจติยาชะลามะลานีนาโสเกหิปุริเตวีหิทุเกหิโทมะนาสีหิอุปิยาสีหิอธิตตันติวัฏามิชิวหาทิตาลาศาทิตาชิวหาวิญญาณังอธิตตังชิวหาสัมปัสตัวทิตฐูยมปิฏังชิวหาสัมปัสอุปัชชะยะอุปัชติเวทิตังสุขังวาทุกังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิเตฏังเกนะอธิตตังอธิตตังลาคคคินาโทสักขินาโมหิคินา ทิฏฐังญาเชลามัลานีนะโสเกหิผลิเทเวหิทุเกหิทุมนาเสหิปยาเสหิอาิตตันติวะธรรมิกายโยทิตูโหทพพาทิตากายวิญญาณังอาทิตตังกายะสัมผัสโสติตูยำปีตังกายะสัมผัสสะปัชยะอุปชติเวทาทตังสุขังวาทุขังวะทุกะมะสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอาิตตังอาิตตังราคะขินาทูสักขินามูหขินาอาิตังทิฏฐัญญาเชลามัลลานีนะโสเกหิผลิเทเวหิทุเกหิทุมนาเสหิปยาเสหิอาทิตตันติวะธรรมิ มโนทิโตธรรมาทิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมปัสโสทิโตยัมปิดทางมโนสัมปัสอุปัชฌายาอุปัชติเวทอยิตังสุขังวาทุกังวาทุกามะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลาคขินาโทสักขินาโมหคินาทิตังชาจิยาเจลามะลเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนะเศหิปยาเสหิอธิตันติวัฏามิเอวังปักสังพิกเวสุวาลิยะสาวะโกจัะโูมีปีนิพินทัติรูเปสุปีนิพพิิิิิิินนนททตตจักวญญาป จักูสัมผัสเสปีนิพินทัติยัมปีต่างจักกูสัมผัสสะปะชะยาวปะชะติเวทัย์ตังสุขังวาทุกังวาทุกขมะสุขังวาตัมปีตัมมิงปีนิพินทัติโสตมิงปีนิพินทัติสันเทสุปีนิพินทัติโสตวิญญาณิปีนิพินทัติโสตวิญสัมผัสเสปีนิพินทัติยัมปีตังโสตสัมผัสสะปะชยาวปะชะติเวทัย์ตังสุขังวาทุกังวาทุกขมสุขังวาตัมตัมมิงปีนิพินทัติ คณนมีปีนิพพินทติคันติสุปีนิพพินทติคณะวิญญาณีปีนิพพินทติมัในคสัมัสปีนิพินติยังปีทางคนะสัมผัสัปชยาวปจชติวทายังทุกขังวาทุกัวาทุกสขังวาตันมปีนิพพินติชิวหายปีนิพินทติละสุปีนิพินติชิวหาวิญญาณีปีนิพินติชิวหาสัมัสปีนิพติ ยำปิดทางชี้หาสัมผัสสัพพชยร์ปัจจิตวิทายิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตั้มีปีนิพินทติกายะมีปีนิพินทติโพธะเพีสุปีนิพินทติกายะวิญญาณีปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติยำปิดทางกายสัมผัสสัพพชยร์ปัจจิตวิทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตั้มีปีนิพินทติมานั้มีปีนิพินทติธรรมีสุปีนิพินทติมโนวิญญาณิิิิิินนนนนนพพททตตมมมมโโสสสสสสัััััปปปยยช อุปชัติเวทายตังสุขังวาทุกังวาทุกามาสุขังวาตันมิปีนิพินทตินิมพินแพงวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตันมิวิมุตตันมิติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังลามาจาริยังกัตตังกาลนิยังนาปัลังอัฏฐายติปชานาติติอิทัมมะโวจักพระขาวัตตมานาเตพิกัวพระขาวัตตภาสิตังอภินันตุมิตมัตติจตปาณเวยากะละนัตมิงกันญามานีตัสสะพิคูสหัสสะอนุปาทายาอสาเวหิจิตานินิมุจึงสุติ บทที่สิอาณาตลักษณะสุตังเอวังเมสุตังเอกังสัม,มัยังพระควาพาลานาชิยังวิหารติอิสิปตนีมิคาทายเยตละโหพระควาปัญจวาคีเยพิกขวา,าววขวมันเตสร,รูปังพิกเวอาณาตาลูปังจางหิทังพิกเวอาตาพรวิสะ นาอิสังรูปังอภาทายะสังวัตเตยะสัมเพธาจารูปีเอวังเมลูปังหุนตุเอวังเมลูปังมาอโหสิติยันมาจากโหพิกเวรูปังอนตาตันมาลูปังอภาทายะสังวัตตินาจารพัติเอตลูปีเอวังเมลูปังหุ่ตุเอวังเมลูปังมาโหสิติเวทนานตาเวทนาจาหิตังพิกเวอัตาภวิสณนัหยิตัง วทนาอภาทายยสังวัตตยยสัมเพียถจาเวทนายะอวังมีเวทนาหงตุอวังมีวทนามาหงีติตยันมาจากภูพิควเวทนานตาตันมาเวทนาภาธายสังวัตตินัจรพติเวทนายะอวังมีวทนาหงตุอวังมีวทนามาหงสีิติสัญญาณตาสัญญาใจหิดทางภิกเวอตาภวิษณ์นัยทางสัญญาภาทายสังวัตตยยสัมเพีถถจาสัญญายะ เอวังมีสัญญาหุนตุเอวังมีสัญญามาหูสิติยันมาจากโคพิเวสัญญาณตาตันมาสัญญาพาทายสังวัตตินาจารพติสัญญาญะเอวังมีสัญญาหุนตุเอวังมีสัญญามาหูสีติสังขารานตาสังขาราจากหิทังพิคเวอตาภาวิสังสูนัจย์ทางสังขาราพาทายสังวัตเตยุงสัมเพธจากสังขารีสูเอวังมีสังขาราหุนตุเอวังมีสังขารามหิสุนติยันมาจากโคพิเวสังขารานตา ตันมาสังขาราาทายสังวัตตนตินาจจลอภิิสังขาเลสูตรในเอวังมีสังขาราหูตุเอวังมีสังขารามาหีสุติวิญญาณังนัตตาวิญญาณัจจหิทังพิกวอัตตาอัภาวิสานะยิทังวิญญาณังอภา菩ายะสังวัตเตยัสัมเพธจะวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังหูตุเอวังมีวิญญาณังมาอหูสีติยันมาจากโคพิกว วิญญาณังอนตาตันมาวิญญาณังอภัสายะสังวัตตินะจารพติวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังหูตัวเอวังมีวิญญาณังบางหูสีติตังกิงนัทธาภิกเวรูปังนิจังวานิจาวาติอนิจังพันเตยมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปานานิจังทุกขังวิปัลนินามะตมังกัลังนุตังสมานุปเอสตุงเอตังมะมะเอโสหะมัตมีเอโสมีอัตตินเหิตังพันเต ตังกิงมทัทธาพิคเวเวทนานิจาจวา Mont นิจาวาติอนิจายมเพยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุครังวาติทุกขั้งพันตียมปานานิจังทุกขังวิปารีนามัทธังกาลังนุตังตมานุเวสิตุงเอตามามาเอโสหะมัตมีเอโสมีอัตตาตินเหตังพันตีตังกิงมัทธาพิคเวสัญญานิจาวานิจาวาติอนิจาพันตียมปานานิจังทุกขังวาตังสุครังวาติทุกขังรัน้ง ยัมปานานิจังทุกขังวิปารินามัตธรมังกาลังนุตังสมานุเปยสีตุงเอตังมะมะเอโสหะมัตมีเอโสมีอัตตาติโนหิตังพันเตตังกิงมัทธาภิกขเวสังขารานิจาวานิจาวาติเอนิจาพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังยัมเตยัมปานานิจังทุกขังวิปารินามัตธรมังกาลังนุตังสมานุเปยสีตุงเอตังมะมะเอโสหะมัตมีเอโสมีอัตตาติโนหิตังพันเต ตังกิงมัทธาภิกเววินยานังนิจาวะนิจาวาติอนิจาวพันตียัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันตียัมปานานิจังทุกขังวิปัลลินามัตตังมังการังนุตังสัมมานุปะจิตตุงเอตังมะมะเอโสหะมะมีเอโสมีอัตตาติโนหิตังพันตีตังกิงมัตติหะ พิคเวยังกินจีลูปังติตานาคปัจจุปนังทตาวาพระหิทลาวาอุสาลิกาวาสุภุมังวังหินาวาปณิตังวายาตุลีสันติเกวาสัมพังรูปังเนตังมะแมเนสุหะมัตมิงนะเมีโสอตาจีวะเมตังยถาปูตังสัมมันปัญญายาธรรมทัพพังยาคจิเวทนาติตานาคปัจจุปนังทตาวาพระหิทลาวาอุสาลิกาวาสุภุมังวะหินาวาปณิตาวายาตุลีสันติเกวา สัมภาเวทนานิตังมามาณีสหะมัตมิงนะมโสอาตาติเอวะเมตังยะถาปูตังสัมมันตัญญายะตันทัพพังยาเกจิสัญญาติตานะค้ปัจจุปนาทตาวาพระเหตทาลาวาอุสาลิกาวาสุมังวาหินาวาปนิตาวายาตุลีฉันติเกวาสัมภาสัญญาณิตังมามาณีสหะมัตมิงนะมโสอาตาติเอวะเมตังยะถาปูตังสัมมันตัญญายะตันทัพพังยา เยเกจิสังคาริจานาสังคาราติตานาคัปจุปันนาทตาวาพระหิทธลาวาอุสาลิกาวาสุมังวาหินาวาปนิตาวายาจุลีสันติกวาัมพีสังคารานีตังมะมะเนโสหะมัตมิงนะเมโสอัตติเดวะเมตังยะถาปูตังสัมมันปัญญายทชนทัพพังยังกินจิวิญญาณติตานาคัปจุปันนาทตาวาพระหิทธลาวาอุสาลิกาวาสุขุมังวาหินาวาปนิตาวายาตุลีสันติกวา สัมพังวิญญาณังเนตังมะมาเนโสหะมัตมิงนะมีโสอัตติเอวะมีตังยะถาปูตังสัมันปัญญายะธรรมทัพพังเอวังปักสัมพิกเวสุวาลิยะสาวโกรูปักมิงปีนิพินทติเวทนายะปีนิพินทติสัญญายะปีนิพินทติสังคาเลสุปีนิพินทตตวิวิญญาณัตมิงปีนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตมิงวิมุตตมิติยานังหุติคีนาชาติ วุสิตังลามะจันนิยังกัตังกาลลันิยังนาปาลังอัตตายาติปชาณาติติอิทัมโมโวจักภะควาอัตตามนาปัญจวัคคียาภิกขุภะควาตโตภาสิตังอภินันทุงอิปันมินจัปานาเวยะกะลัตเมงเกณญามานีปัญจวัคียนานังอภิกขุอาลุปาทายะอาเสเวหิตตานิวิมุตจึงสูติ